เคยมีคนไปด่าพระพุทธเจ้านะด่าด้วยคำหยาบคาย นะ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยถาม ว่า อุปมาเหมือนกับว่าคนส่งของขวัญ นะ เมื่อมีคนส่งของขวัญมาให้แล้วเราไม่รับ ของขวัญนั้นก็กลับไปหา ผู้ส่งเอง <laughs> นะเหมือนกับคำพูดนะ คำพูดไม่ดีต่างๆนะที่เกิดขึ้นเนี่ย นะ พอ เราไม่ใส่ใจเราไม่สนใจ มันก็กลับไปหาคนนั้นเอง หมายความว่ายังไงหมายความว่าอารมณ์นั้นมันเกิดขึ้นกับใคร เห็นไหม ท่านเคยพูดว่าอารมณ์โกรธ เกิดขึ้น กับผู้ที่โกรธใช่ไหม ผู้ที่โกรธย่อมแสดงความโกรธ นะ ผู้ที่โกรธตอบย่อมเลวร้ายกว่า หมายความว่ายังไงหมายความว่าคนที่โกรธตอบเนี่ยจะต้องหาวิธีเอาคืน นะอย่างสาสมว่างั้นเถอะให้มันสมความแค้นของเขาหน่อยผู้ที่โกรธตอบเนี่ยจึงเลวร้ายกว่าผู้ที่โกรธก่อน นะ ผู้ที่โกรธก่อน แต่มี ผู้ที่โดนโกรธเนี่ย เป็นผู้ไม่โกรธ นะ ท่านว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่ชนะสงคราม ที่ชนะได้ยาก นะเพราะว่าเวลาที่ความโกรธมันครอบงำจิตใจเนี่ยมันจะเล่าร้อนรุ่มร้อนอะไร นะ ก็เป็น